เขาบอกโอ้โห ทีเด็ดมากข้อนี้ บริษัทแห่งหนึ่ง มีรายได้รวมในแต่ละปี แสดงดังตาราง แสดงว่าในตารางเนี่ยคุณน้องเป็นรายได้รวมเป็นรายได้รวมในแต่ละปี เป็นรายได้รวมในแต่ละปี เขาบอกว่าก็คือมีปีที่1ปีที่2ปีที่3แล้วก็ไอช่องที่2คือรายได้รวม ตอนแรกพี่อ่านเฮ้ยปีที่1รายได้รวม10 บาท ถ้ารายได้รวม10 บาทปิดเถอะใช่ไหม มันหน่วยมันเป็นอะไร หน่วยมันเป็นล้าน หน่วยมันเป็นล้าน แสดงว่าเอาง่ายๆเลย ปีที่1เนี่ย คุณน้องได้รายได้รวม10 ล้านบาท เดี๋ยวจะเลย ลมแม่งตีน ปีที่2คุณน้องได้รายได้รวม9 ล้านบาท ปีที่3คุณน้องได้รายได้รวม4 ล้านบาท เอางี้ ถามเล่นๆเลย ถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย เราว่าเราจะทำยังไงกับบริษัทนี้ ถามเล่นๆเลยว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าสมมุตินะน้องเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย ปีแรกมันโอ้โหกำไร10 ล้านปีที่2 9 ล้านปีที่3 4 ล้านน้องจะทำยังไงกับบริษัทนี้ คุยชวนคุยนอกเรื่องบ้างถ้าแบบเฮ้ย ถ้าเราเป็นเจ้าของเนี่ย แล้วแบบเรามาดูรายรับรายจ่ายว่าแบบโห ปีแรก10 ล้านปี2 9 ล้านปีจะทำยังไงดีวะ ถ้าถามพี่นะ พี่ว่า พี่อาจจะต้องถ้าถามพี่นะอาจจะต้องเลิกเพราะว่า รายได้แม่งลดฮวบเลยแล้วดูแนวโน้มแม่งรายได้แม่ง มันดิ่งลงเรื่อยๆรายได้มันมีแนวโน้มที่มันจะดิ่งลงเรื่อยๆพี่ก็เลยกูปิดแล้วกันแต่โจไม่ได้ถามนะแต่ เนี่ยมีน้องบอกว่าปิดใช่ถ้าเป็นพี่ก็ปิดเพราะว่า อยู่ไปมันมีแต่ขาดทุนอะรายได้มันลดลงอะ อ๋อต้นข้าวชมพัฒนาบริษัทให้ดีเหมือนสถาบันการสอนที่หนึ่งพี่ดาบใช่ไหม ของไม่ดาบใช่ไหม เดี๋ยว โอเคไปต่อ เขาบอกว่าถ้าความสัมพันธ์เนี่ย ระหว่างปีที่ x วงกลมคนนี้ปีที่ x แสดงว่า x คือจำนวนปี x คือจำนวนปีก็ปีที่ x x เป็น1ก็ปีที่1 x เป็น2ปีที่2 x เป็น3ปีที่3 x คือจำนวนปีคุณน้องเขียนตามพี่นะ x คือจำนวนปี เนี่ยปีที่1 x เป็น1ปีที่2 x เป็น2ปีที่3 x เป็น3 x คือจำนวนปี เสร็จแล้วเขาบอกว่า รายได้รวม รายได้รวมของบริษัท เป็นฟังก์ชันกำลังสอง คือรายได้รวมมันต้องอยู่ในรูปฟังก์ชันกำลังสอง ซึ่งเขาบอกว่าเขียนอยู่ในรูป fx เฮ้ย ไอ้ fx เนี่ยมันอยู่ในรูปฟังก์ชันกำลังสองเพราะว่าเขายกกำลังสองแสดงว่า fx เนี่ยมันคือรายได้รวมของบริษัทเพราะรายได้รวมมันต้องอยู่ในรูปฟังก์ชันอะไรฟังก์ชันกำลังสองแล้ว fx ไม่อยู่ในรูปฟังก์ชันกำลังสองพอดีเพราะฉะนั้นรายได้รวมเนี่ย มันก็คือ fx นั่นเอง อ๋อใช่ไหม อ๋อใช่ไหม แต่ว่าพี่อ่ะไม่ชอบ fx พี่ชอบ y คือมันเปลี่ยนเป็น y ได้ใช่ไหมในทางฟังก์ชันอ่ะมันมองเป็น y ได้ แสดงว่า สมการรายได้รวมของพี่เนี่ย มันก็คือ y คนนี้นะ มันก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองแล้วบวก bx บวก c แล้วข้อที่ 1เขาถามฟังก์ชันแสดงรายได้รวมแต่ละปีคือพูดง่ายๆว่าน้องต้องหา A B C มาก่อน แล้วก็ดูว่า A B C มันได้เท่าไหร่ ก็จะตอบข้อที่ 1 ได้เลย อ๋อใช่ไหม โอเค เพราะฉะนั้นสรุปแบบนี้ x เนี่ยคือจำนวนปี y คือรายได้รวม พี่สรุปแบบนี้นะ น้องต้องเอาข้อมูลในตารางมาช่วย ก้อนแรกเนี่ย น้องเห็นก้อนแรกไหม ปีที่ 1 รายได้รวมเป็น 10 ล้านบาท ไอจำนวนปีมันคือ x แสดงว่า จำนวนปีคือ x แล้วรายได้รวมคือ y จากช่องที่ 1 เนี่ยคุณน้อง มันจะหมายความว่าถ้าน้องแทน x เป็น 1 y จะได้ 10 นั่นเอง ถ้าน้องแทน x เป็น 1 y จะได้ 10 เฮ้ย ลืมถามว่าทันไหม นะว่าทันไหมถ้าทันคุณน้องพิมพ์เลข5ให้หน่อยแต่ถ้าทันนะพิมพ์ ถ้าทันพิมพ์เลข5ให้หน่อย ก็คือถ้าไอช่องแรกถ้าน้องแทน x เป็น 1 y จะได้ 10ไหนพี่ให้ไล่นะถ้าแบบไม่ทันตรงไหนก็พิมพ์มาได้เลย ถ้าพี่ไม่เห็นนะให้เพื่อนช่วยตอบได้ไหมต้นข้าวเก่งกว่าพี่หลายๆคนเก่งกว่าพี่ช่วยตอบได้เลย ทีนี้ถ้าน้องแทน x เป็น 1 y ได้ 10 y จะเป็น 10แล้วน้องก็ยัด x ยัด x เป็น 1ซึ่ง1กำลัง2ก็1 1คูณ a ก็ได้ a เฮ้ยทำไมเท่ากับมันเหมือนลบอ่ะ นั่นน่ะสิ1คูณ b ก็ได้ b แล้วก็บวก c พี่สลับได้ไหม เพราะว่าพี่ชอบให้ตัวเลขอยู่ฝั่งขวา เขาก็จะได้ว่า a b c บวกกันเนี่ยได้10คนนี้คุณน้องขอร้องเลยสมการที่1เพราะว่ามันติด3ตัวแปรเดี๋ยวมันต้องหาสมการเพิ่มเดี๋ยวมันต้องหาสมการเพิ่ม เสร็จแล้วช่องที่1เราใช้ไปแล้วน้องก็ตบมาช่องที่2ช่องที่2เนี่ยมันบอกว่าปีที่2ก็คือ x เป็น2รายได้รวมเป็น9ล้านบาทแสดงว่าถ้าน้องแทน x เป็น2 y จะได้9แต่หน่วยคือล้านบาทนะ น้องก็แทน x เป็น2สร้างสมการต่อ y จะได้9คนนี้ y อ่ะได้9โอ้เขาให้เฮ้ยปุ๊บโอเค y ได้9เท่ากับ x เป็น2 2กำลัง2ได้4คูณ a ก็ได้ 4a คุณน้อง แล้วก็บวกกับ x เป็น2คูณ b มันจะได้ 2b แล้วค่อยบวก c แล้วพี่สลับได้ปะ มันจะได้ 4a บวก 2b เท่ากับเลข9มันจะได้ 4a บวก 2b บวก c เท่ากับเลข9คนนี้คือสมการที่2 เดี๋ยวพี่จะให้น้องจับคู่ให้พี่นะ ว่าเราจะใช้สมการไหนดี แต่ขออีกคู่หนึ่งก่อนเพราะว่า มันมี3ตัวแปร น้องต้องการขั้นต่ำ3สมการเพื่อที่จะแก้ได้ ถูกไหม อีกคนหนึ่งดิ อีกคนหนึ่งเนี่ย ปีที่3รายได้รวมได้4แสดงว่า x เป็น3 y ได้4x เป็น3 y ได้4 x เป็น3 y ได้4มันก็หมายความว่าถ้าน้องแทนคนนี้ y อ่ะน้องต้องแทนเขาเป็นเลข4แล้ว x คนน้องจะเป็นเลข3 3กำลัง2ได้9 9คูณ a ก็ได้ 9a 3คูณ b ก็ได้ 3b แล้วก็บวก c แล้วพี่สลับ มันจะได้ 9a บวก 3b บวก c เท่ากับเลข4คนนี้คือสมการที่3พี่ถามได้ไหมสมการ1สมการ2สมการ3อ่ะ คุณน้องว่าคือเดี๋ยวมันต้องแก้หา a b c มาคุณน้องว่าคู่ไหนเนี่ย ใช้แล้วแม่งแบบ ใช้แล้วง่าย คือมันแก้ได้หลายแบบแต่ว่าคุณน้องว่าคู่ไหนแบบเฮ้ยใช้แล้วแม่งทางสะดวก มันจะมีคู่ที่แบบเราใช้แล้วทางสะดวก มันจะมีคู่ที่แบบ ทางสะดวกแล้วเว้ยคู่นั้น มันจะมีคู่ที่คุณน้องใช้แล้วทางสะดวก ทีนี้ถ้าตามพี่นะแต่ว่า แต่นะมีแต่นะน้องจะยึดตามที่น้องแก้ก็ได้คือมันไม่มีผิดไม่ถูกหลายคนมากดคำเมอร์ใช้กฎคำก็ได้เหมือนกัน ยังไงก็ได้แล้วแต่น้องถนัด ทีนี้ถ้าพี่มองเนี่ย ถ้าเอาตามพี่นะ พี่มองว่าไอ้3สมการ3ตัวแปร พี่จะหาคนที่สวยก่อน พี่ว่ามันจะมีคนหนึ่งคือคน พี่มึงมองยังไงวะมองตัวแปรสวย พี่มองว่าคนที่สวยเนี่ย ทั้ง3สมการนะมันจะมีคนที่สวยอยู่คนหนึ่ง ก็คือ C ทำไมพี่ถึงมองว่า C สวยวะ เพราะว่าตัวเลขหน้า C อ่ะมันไม่มีหรือพูดง่ายๆคือเลข1แต่คนอื่นมันมีตัวเลขข้างหน้าหมดเลยแสดงว่า C อ่ะสวย อันนี้ที่พี่มองนะ C อ่ะสวย แสดงว่าในเมื่อ C สวยกูต้องกำจัดมันมึงสวยนี่กูต้องกำจัดมันแล้ววิธีการที่พี่กำจัดมันคือพี่จะจับสมการคู่หนึ่งลบกันให้ C หายแล้วจับสมการอีกคู่หนึ่งลบกันให้ C หายแล้วมันจะได้แค่ A กับ B แล้วเอามาโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันก็จะได้ A กับ B เลย ซึ่งพี่ไม่คิดอะไรมาก ดูก่อนคิดก่อน <laughs> พี่เอา2กับ1ลบกัน พี่เอา2กับ1ลบกัน คือ C มันสวยไม่มีตัวเลขกันกูกำจัดมึงทิ้งซะCA ลบ A เหลือ 3A CA ลบ A เหลือ 3A แล้วก็ 2b ลบ b เหลือ b เดียว เห็นไหมไปซะนั่ง 4 สวยเกินหน้าเกินตา และ 9 กับ 10 ลบกันเหลือลบอะไรคุณน้อง ลบ 1 คนนี้ขอแล้วกัน สมการที่ 4 ได้ปะได้ เพราะว่าเรามีไปแล้ว 3 ทีนี้น้องต้องการอีกคู่หนึ่ง น้องจะใช้ 1 กับ 3 หรือ 2 กับ 3 ก็ได้เพื่อให้กำจัด 4 พี่ 3 กับ 2 แล้วกัน เอาใกล้ๆกันนะ3 กับ 2 เอามาลบกัน เอา3ลบ2เฮ้ยถ้า3ลบ2เนี่ย 9a กับ 4a เนี่ยคุณน้องมันจะได้ 5a มันจะได้ 5a แล้ว 3b กับ 2b มันจะได้ b เดียว ถ้าพี่ลบผิดอะไรบอกนะตาเริ่มลาย c กับ c เจ้ากัน 4 กับ 9 ลบกันเหลือลบ5คนนี้คือสมการที่ 5 แล้วจบแล้วพี่ว่าเอา4กับ5มาลบกันได้คำตอบเลย เอา4กับ5มาลบกันได้คำตอบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากำจัดคนที่สวยทิ้งอะเราก็เหลือแค่ a กับ b ก็คือเอา5กับ4ลบกัน พอเอา5กับ4ลบกัน 5a กับ 3a เหลือ 2a b กับ b เจ้ากันแล้วลบ5ลบ5ไปลบกับลบ1ขอโทษนะมันจะได้ลบ4แสดงว่า a ของคุณน้องอะได้ลบ2จบ คุณน้องถ้ารู้เรื่องพิมพ์เลข6ให้หน่อยถ้ารู้เรื่องพิมพ์เลข6ให้หน่อย แล้วก็เอา a ไปแทนแล้วก็ได้4โอ้โห อะไรมันจะแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะขนาดนี้ เฮ้ยถ้าเลือกคนละคู่กับพี่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะมันได้เหมือนกันมันนะไม่ใช่ว่าวิธีที่พี่บอกจะดีสุดไม่ใช่ วิธีที่ดีสุดพี่เชียร์นะคือวิธีที่น้องคิดได้ คือเจ๋งสุดแหละ มันอาจจะเยอะกว่าเฉลยก็ช่างแม่งกูคิดได้ภูมิใจกับมันดีสุดแหละ6โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ต้องเอา A ไปยัดนี่แล้วกันเว้ยจับยัดแม่งเลยสมการที่4 3กับลบ2ได้ลบ6ลบ6บวก b ได้ลบ1ย้ายลบ6ไป6ลบ1เหลือ5 b คือ5แล้วก็สุดท้าย c แทนในไหนดีวะน้อยๆนี่ไงสมการที่1เลยน้อยๆดี ก็คือเอาทุกคนน่ะระดมพลทุกคนยัดเข้าไปที่สมการที่1ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ทุกคนระดมพลยัดเข้าไปที่สมการที่1 A ได้ลบ2 B ได้เลข5บวก C ได้10ลบ2บวก5ได้3 3บวก C ได้10ใคร3บวกใครได้10ก็ต้อง7แสดงว่า C ได้7ได้มาแล้วคุณน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ขอเพิ่มหน้าแล้วกัน พี่ขอเพิ่มหน้าแล้วกัน จากสมการรายได้รวมของคุณน้องเนี่ย ขอก๊อปมานะ คือคนนี้ เนี่ย คือสมการคือฟังก์ชันรายได้รวมฟังก์ชันรายได้รวม แล้วน้องก็เอา A เอา B เอา C มาแทน เพราะว่าข้อที่1เนี่ยเขามีการถามว่าเฮ้ย ฟังก์ชันรายได้รวมบริษัทแต่ละปีเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือต้องหา A หา B หา C มา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน้องก็แทน A เข้าไปอ่ะ มันเป็นลบ2มันจะได้ลบ 2x กำลัง2 B เป็นเลข5คุณน้องก็แทนไป มันจะเป็น 5x แล้ว C ได้เลข7คุณน้องก็แทนไปเป็น7คนนี้คุณน้องตอบได้เลย เป็นฟังก์ชันแสดงรายได้รวมบริษัทแต่ละปีเนี่ยตอบเลย หรือคุณน้องจะมองคนนี้เป็น fx ก็ได้ คือมันก็คือกัน ใช่ปะมันก็คือกัน โอเค นี่คือ คำตอบข้อที่1มันก็คือการมองเป็นใครก็ได้ มองเป็นใครก็ได้ มันก็คือฟังก์ชันแสดงรายได้รวมบริษัทแต่ละปี สุดท้าย choice ที่2เขาต้องการรายได้รวมปีคุณน้อง ถ้าต้องการรายได้รวมปีที่7แทนใครเป็น7จากคนนี้สมการรายได้เอ้ยไม่ใช่เว้ยจากคนนี้สิ คุณน้อง แทนใครเป็น7 y คือรายได้รวม x คือจำนวนปี แทนใครเป็น7เพราะเขาต้องการรายได้รวมปีที่7เราก็ต้องแทนคนคนนั้นเป็น7คนคนนั้นก็คือ x นั่นเองขอบคุณครับ x ก็คือ7 x เป็นจำนวนปีไงเขาต้องการรู้ว่าปีที่7รายได้รวมกูเท่าไหร่วะ คุณน้องก็จะได้ว่า y เท่ากับแทน x เป็น7 7กำลัง2 49มันจะเป็นลบ2คูณ49แล้วคนนี้เป็น7 7ไม่สวยเลยเว้ยแป๊บนึงนะขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมาก7คูณกับ5แล้วก็บวก7อย่างนี้ ลบ2คูณ49เนี่ยมันจะได้ลบ98แล้วบวก35แล้วบวก7เพราะฉะนั้นคนนี้คือ42 98ขอตั้งนะไม่ไหวเดี๋ยวมึน56มันจะติดลบ56แต่เวลาตอบมัน ไอ้ y คือรายได้รวมก็จริงแต่หน่วยไม่ใช่หน่วยบาทนะ ถ้าน้องติดลบ56บาทพี่ว่าพี่ยังสู้ต่อ ปีที่7รายได้รวมกูติดลบ ก็เหมือนเท่าทุน56บาทแต่หน่วยมันเป็นล้านบาท ก็คือปีที่7อะ รายได้รวมของคุณน้องอะมันจะติดลบเท่าไหร่นะ56ล้านบาท คุณน้องต้องตอบว่า รายได้ของคุณน้องเนี่ยมันจะเป็นลบ56ล้านบาทรายได้รวม เพราะหน่วยมันเป็นล้าน เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง หน่วยเขาเป็นล้าน มันจะติดลบ 56 ล้านบาท คนนี้คือรายได้รวม คุณน้องถ้ารู้เรื่องอ่ะ พิมพ์ตอง7ให้หน่อย
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel dek69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel dek69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 6,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน